กำลังจะออกก่อน
ทิ้งมามีเหรอ ทิ้งมามีเปล่า
มามี
กลับกันกลับบ้านไปสองคนเหรอ
กลับบ้านไปสองคน
แล้ว KARAN ไม่รักมามีเหรอ
ครับ
แล้วรอมามีเปล่า ไม่รอทิ้งมามีเหรอ
ครับ
มามีมาแล้วมามีมาแล้ว
เอ้ยมามีมาม่าขับรถเร็วกับกันด้วย
การัณ รักมามีเปล่า มามีขึ้นรถมาแล้วเนี่ย
<laughs>
อันนี้มันทิ่มไม่ได้แล้วลูก
การัณการัณ
กินไหมเนี่ย
การัณ
ใจเย็นจะเอาไหม ไม่ได้
จิ้มเอาดิ
มันไม่ได้
มันมีทำ
มันไม่ได้ผล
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 มันไม่ได้ผล อ่ะได้ยัง
ขอบคุณค่ะ
ได้แล้วขอบคุณครับ คุณครับฟ้ามันใหญ่
ร้อนเปล่า
มันร้อนมันไม่เบาว่ากันเลย
อ่ะ KARAN ก็เป่าเองดิเป่ามามีจับ KARAN เป่า
ไม่เคยจะจับ
อ่ะเป่าเออ ร้อนไหม
ไม่ร้อนแล้วมันดีก็แล้ว
เออ
อาการจึงโดน มันร้อน
อืม
เบา ดีก็ยัง
อ่ะจับดูดิมันดีขึ้นยัง
ดีก็แล้ว
โอเคกินได้